นี่แหละเราก็จะ ผูกเปตรงนี้ ครับแล้วก็เดี๋ยวกางไฟชิดเสร็จก็เดี๋ยวดึงกางมุ้งถ่ายหัวกันแมงกันยุง มีลูกน้องมาหาตอนหกทุ่มครึ่ง <laughs> เออวันนี้ไม่มีอะไรแจกกินหรอกเฮ้ย สวัสดีครับเทนเที่ยวไปทั่ว อี พี นี่ก็จะหนีเมืองไปผูกเปนอนหรือจะใช้คำว่าแคมปิ้งดีกันอ่างห้วยยางหรือเขาเรียกยังไงว่าอ่างหินนะครับแต่ผมจะเขาโกกตะคร้อตำบลไชยมงคลอำเภอเมืองนะครับเดี๋ยวจะเขาเราก็ไปตัดกิ่งไม้แล้วก็ผูกเปนอนอ่าบรรยากาศจังหน่อย หน้าร้อนหวังว่าฝนคงจะไม่ตกหรอกตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งถึงนู่นน่าจะหกโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับไปกันครับสัมภาระเราก็จะนี่มานี่อยู่นี่นี่ครับเก้าอี้รองเท้าน้ำมาม่าแค่นี้ครับทำไปก็เคียวเอ็กคู่ใจสัมภาระนิดหน่อยวันนี้ไปกัน ตอนนี้เราก็จะเข้าโคกตะข้อซอยแปดมันจะไปทะลุถึงซอย หกได้นะครับว่าซอยหกเขากั้น ไปเข้าซอยแปดจะทะลุถึงกันได้ จะทะลุไปออกซอย หก ปกติเราจะทะลุมาซอยหกแล้วมันจะเลี้ยวไอ้ตรงไม่ได้นะครับอันนี้เรามาทะลุเนี่ย นี่ยาวไปเลย ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับหกโมง ห้านาที ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว จะไปถึงเลี้ยวเขาไม่รู้ว่าทางจะแช่ขนาดไหน นี่ เขาตรงต้นสะเดา เลี้ยวซ้าย แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นหนอง มีหนองอยู่ ไปได้อยู่ แต่ถ้ามาเมื่อคืนน่าจะเปียก <laughs> คืนฝนตกในเมือง ไปจะนอนนั่นแต่ก่อนฝั่งขวาเนี่ย จะเป็นป่านะครับป่าไม้เลยจักเป็นที่ของใครเลยเข้ามา คือป่าทิ้งแล้วปลูกมันตรงไหนเป็นที่เขาแหละพูดมองเห็นแล้ว ซ้ายนะจ๊ะ เรื่อยเรา ว้ายซ้าย นี่ครับ ก็จะสวย แต่ถ้าสมัยตอนถึง นั่นจริงน้ำมันจะลงไปมากเองก็ไปกลางอยู่ตรงนู้นบ่อนมาแต่ก่อนนะครับตอนนี้ก็หกโมงสิบนาทีโอเคถึงละเดี๋ยวจะหาบ่อนผูกเป๋น่าจะตรงนี้แหละรอยฝนมันตกเมื่อวานเมื่อคืนตรงนี้มันจะอื่นๆผูกเป๋ตรงนี้ นี่ก็ตัดต้นไม้ออกแล้วก็ผูกเป๋ตรงนี้แล้วต้นสะเดานี่แล้วเกี่ยๆออกอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต จัดการสถานที่ก่อนเด้อครับผมก็เดี๋ยวบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าท่าเขานะครับมาชมความสวยงามก็ต้องบอกกล่าวกันเนาะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงมือถางอันนี้จักหน่อยเพราะได้กางอันนั้นถูก เกี่ยไว้เพื่อได้ก่อไฟตอนค่ำ ไล่ยุง กีบไฟแต่ว่าเชิงอื่น แต่ว่าเชิงอื่นจะจะก่อติดไหม ครับสัมภาระเดี๋ยวเราจะผูกเป๋ก่อนอันดับแรกเราค่อยกางไฟชิดเนาะ ตอนนี้ก็กางไฟชิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ผูกเป๊เสร็จเป็นที่เรียบร้อยถึงหมดร้อยก็ เชิงร้อนๆให้มันเย็นครับขึงยาวมานี่ขึงไฟชิดของก็เอาไว้ข้างล่างนู่นเลยครับนี่ก็ขึงยาวมานี่ ขึงขึงขึงมานี่ โอ้ตรงนี้ ปึ๊บดึงไฟชิดเป็นสี่ด้าน จอไฟ เหมือนจะติดแต่ดับไปเลยครับมันอึนรอยฝนตกเมื่อวานนี่ก็ได้แบบนี้นี่ก็ทะลุมากันเนี่ย ปึ๊บ เราก็นอนนู่นเลยน้ำถือลงไปก็นี่แชะเผื่อใครมาหาปลาลูกปลาก็เต็มเลยครับ ลูกปลาวิ่งเต็มตัวลูกปลาหน่อยฟ้าแลบทั้งโชคชัยจักจะตกมา แล้วนั่งเล่นไปเรื่อยๆจอดรถไว้กะตรงนอนเชิงร้อนยุงยังไม่เท่าไรครับพอจะนอนก็ดึงไฟชีตฝั่งนี้ลงขึงเออบรรยากาศตอนค่ำทุ่มห้าสิบนาที จิงหรีด เพียบเลย จิงหรีดดำ อึ่งก็มีอึ่งยาง ก็ปีนอยู่บนต้นสะเดา <laughs> ทางนี้ก็ปีนต้นไม้หากิน หากินแมงกินอะไรไป แล้วตอนค่ำก็ต้องระวังพวก งูเงี้ยวตะคงตะขาไปก็ต้องระวังตอนนี้กำลังจะสองทุ่ม ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด ก็ตอนนี้ก็สามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีครับลมมาแล้วครับตอนนี้ลมก็เชิงเย็น ไม่ใช่ว่าหนาวนะครับเย็น แล้วก็ตอนแรกตอนนกค่ำเชิงร้อนก็แนวยังไม่มีลมแต่ตอนนี้ยุงยังไม่เท่านั้นมีแต่แมงนิดๆหน่อยๆเออก็โอเคอยู่พระจันทร์กำลังขึ้นสะท้อนกับแสงน้ำสวยจริง บรรยากาศใช้ได้แต่ว่าถ้าน้ำลดกว่านี้มันจะได้ไปไปกางเต็นท์หรือไปแคมปิ้งไกลๆริมน้ำมันยังจะโอเคครับแต่ตอนนี้เมื่อวานนะฝนตกตำนี้มันยังกางเต็นท์ไม่ได้เป็นแต่มีเต็นท์รถหรืออะไรเขาเรียก rooftop เต็นท์อะไรนั่นแหละครับกันนั่นแหละถึงจะโอเครถไปจอดแล้วก็กางปึ๊บลมเป่าเย็นดีสวย ลองหาเวลากันมาถ้าใครมาสายนี่นะชอบแบบนี้นะลองเผื่อใครชอบสนใจก็มาแต่ก็มานอนกันนี่ก็ต้องระวังพวกงูเงี้ยวเขียวตะขาบอะไรจักหน่อยนึง ครับเย็นดีบรรยากาศ โอ้แต่เดี๋ยวไปเลยเอ๊ะครับเดี๋ยวจะลองพาไปดูตรงใกล้ๆน้ำไอ้แสงพระจันทร์มันสะท้อนกันน้ำอะแต่ว่าไม่รู้จะเห็นไหมนะ แต่เดินออกมาข้างนอกนี่ลมพัดอย่างเย็นเลยแต่ถ้าเองอยู่ตรงบ่อนผูกเปนอนน่ะมันจะเหมือนมันจะกั้นลมนะครับมันอยู่ใต้ต้นข่อย เสียงนกร้อง นกบิน น้ำ เงียบดี เงียบดีลมพัดเย็น บรรยากาศสุดยอด ลองมาครับหาเวลาลอยใครมาก่อไฟมุกหอยอะไรก็มี ตั้งแต่เข้ามา หาจีหอย ตอนนี้ก็ตีหนึ่งยี่สิบห้า นี่ถุงน่อง เออ <laughs> เออนอนไป นี่แหละ ต่อเลยวันนี้ ลองเปลี่ยนแผนดูก็มีถุงนอนแค่นั้นแหละว่าอันนี้น่าจะหนาอยู่ ครับผม แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า Morning ครับตอนนี้ก็หกโมงห้านาที ลมบางๆชิวๆลมแบบบางๆ เอ้ยสุดยอดแก ดูดูบรรยากาศตอนเช้าน่าจะมีน้ำค้าง ว้าว สุดยอดบรรยากาศ อืม แล้วของ ไฟดับจากดับหายตั้งแต่ตอนไหน ตอนนี้บรรยากาศเย็นดีแกเอ้ย ลมบางๆเย็นๆ นู่นเจ้าขนมไอ้มาหาป่า โอ้ สุดยอด อากาศเย็น ลมบางๆ สะเดวไปเลยแกเอ้ย แคมเรา ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งกับสมควรแก่เวลาเดี๋ยวจะทำการเก็บของเก็บไฟชีเก็บเต๋นะครับวันหลังก็ค่อย <coughs> มาแคมป์ใหม่ไม่ได้มาแคมป์ตกมานอนเอาบรรยากาศ ครับตอนนี้ก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขยงขยะแต่เราเอามาเอาเก็บกลับให้หมดไม่ต้องทิ้งไว้มันไม่ดีต่อสภาพแวดล้อมครับไงก็ฝากกดติดตาม YouTube เทนเที่ยวไปทั่วได้เด้อครับผมขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้